ครับนี่ก็เป็นเครื่องไอ เครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพาย ตัวนี้จะเป็นรุ่นใน โมเดล สี่หนึ่งหนึ่ง ปกติเขาว่าสี่แรงนะ แต่ผมไม่มั่นใจอาจจะประมาณสามแรงก็ได้สำหรับรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสั่งมาจาก Lazada นะครับ นี่ก็จะมีเครื่องมือมาแถมให้เราเลย มีชุดหัวเทียนนะครับตรงนี้นะ
อันนี้น้ำมัน
จะเป็นชุดหัวเทียนนะครับ ตรงด้านนี้มีบล็อกหัวเทียนด้วย แล้วก็จะมีไอ้ที่รัดต่างๆ แล้วก็จะมี ตรงนี้จะเป็น ถังกรอง ถังกรองนะครับ ตรงนี้ถังกรอง ถังไอเขาเรียกว่าถังผสมน้ำมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่จับ แล้วก็จะมีเครื่องด้วยอ่าทางด้านนี้จะเป็นเครื่องนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ สั่งมาก็ไม่แพง ถ้าซื้อแถวบ้านผมนี่ก็จะแพงนะครับ ซื้อแถวนี้ก็จะประมาณ สองพัน กว่า ถ้าซื้อ พันแปดร้อย ได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แถวนี้รู้จักกับร้านเขานะครับ แต่โดยทั่วไปสมัยก่อนผมก็ซื้ออยู่ที่ สองพัน กว่านะรุ่นนี้นะครับ มิชูพาวเวอร์ แต่ว่า สั่งจาก Lazada ก็ประมาณพันกว่าตัวนี้นะครับ ประมาณพันกว่าจะมา ตอนนี้นี่เขาน่าจะ test มาแล้วล่ะครับ เพราะว่ามีรอยน้ำมันตัวนี้ก็จะเป็น คันเร่งคาบูนะครับ ตรงด้านนี้แล้วก็ เป็น คาร์ดนะครับ คาร์ดแบบเหวี่ยง คาร์ดแบบสปริงเหวี่ยงนั่นนี่นะครับ ลูกสูบ หัวเทียนนะครับ ก็ถือว่าทุกวันนี้ในตลาด Lazada ก็แข่งขันสูง ราคาก็ลดน้อยลงนะครับ ซื้อได้แพงถูกขึ้น ตรงนี้ก็จะมีใบ แถมใบให้เราด้วยนะครับ ทางด้านนี้ก็จะมี ที่ผมจะเอามาตัดสนาม สนามบินนะ ตัดสนามพารามอเตอร์ผมนะ ตรงนี้ก็อ่า ที่สะพาย อันนี้ก็น่าจะประกอบไม่ยากนะครับเดี๋ยวทำการประกอบดูก่อน ไปตัดไอ้โรงเก็บรถบ้าง ไปตัดสนามบินบ้างนะครับ เพราะว่า ผมไปดูสถานที่ที่จะใช้ฝึกบินแล้วมันหญ้ามันเยอะ หญ้ามันรก ก็จะไปตัดออกกำลังกายหน่อยหนึ่งนะครับ แกนนะครับ เครื่องยนต์ครบชุด สองพันแปด อ่า นี่มีราคาขายด้วยนะ มีราคาขายด้วยนะครับ ตัวนี้ แต่เราซื้อมาก็พันกว่าบาทนะครับ ทางด้านนี้ อ่า ก็จะมีชุด เดี๋ยวเรามาประกอบก่อนนะครับ เพราะถ้าเราซื้อแถวนี้มัน สองพัน กว่าจริงๆนะครับ ถ้าเราซื้อแถวนี้ก็ สองพัน กว่า แต่เราสั่งมาประกอบเองก็จะถูกหน่อยนะครับ ทำการประกอบก่อนนะครับ ใส่ชุด แกนเพลาตัดมานะครับ ก็ทำการ ติดตั้งเลยครับ ตรงนี้มันจะมีที่ล็อกอยู่ตรงด้านนี้นะครับ มีรูแล้วก็ยัดรูเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการใส่ ตัว อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้นี่แหละครับ ในการประกอบ อึ๊บอ่ะ ในที่สุดเราก็ประกอบได้แล้วนะครับ เครื่องตัดหญ้า แล้วก็เมื่อกี้นี่ใส่ผิดนะครับ ใส่คืนมาใหม่ อันนี้ต้องใส่ตรงบริเวณนี้ ล็อกไว้ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค ล็อกไว้ให้มันสั่น ถูกต้องแล้วตรงนี้ อันนี้ก็จะห้อย ตรงนี้ก็จะคันเร่งอยู่ด้านนี้ ใส่ถูกแล้วนะครับ อยู่ด้านนี้แล้วก็ ใบอยู่ด้านนี้แล้วก็ที่ กันก็อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ ใบก็ได้อยู่ประมาณนี้นะ โอเค สองนิ้วนะครับ เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายนะครับ สุดยอดเลย ถูกนะครับจาก Lazada